Yaris ห้าประตูโฉมใหม่เข้ามาแล้วนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นกิโลเท่านั้นเอง ภายในคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรานะคะศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถเก๋ง ห้า ประตูประหยัดน้ำมันตัวท็อปชุดแต่งรอบคัน เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นกิโลเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปโฉมใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้ไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime running light กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีเทาดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กรมดำมาให้นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยาง Bridgestone นะคะ แม็กขอบ สิบห้า แม็กรมดำสวยๆมาให้เลย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามือจับจะได้เป็นสีเทา กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับยางสัญญาณกันขโมยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ช่องใส่ของมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินได้เบาะหนังสวยๆพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมาให้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สติกเกอร์มอกเขามีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคอนโซลหน้าๆของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย คันนี้ปรับสภาพในส่วนของภายในเรียบร้อยหมดแล้วนะคะรถสวยรถเดิมแน่นอนรับประกันนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยสำหรับคันนี้นะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะ Limited มากสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนเป็นจอ Android แท้เดิมจากโรงงาน Air Auto คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะผ่อนอยู่เพียงแค่ แปดพัน ต้นๆนะคะ ได้ตัวท็อป ชุดแต่งรอบคันออปชั่นจัดเต็มครบๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆมาพร้อมกับพรมสีดำตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวรถหรือโครงสร้างตัวรถของเรารับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถแน่นอนไม่มีการชนหนัก นะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางบริดจสโตน นะคะ แม็กขอบ สิบห้า แม็กลมดำ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้มาพร้อมกับไฟทับทิม สีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่สาม สปอยเลอร์ตัดขอบด้วยสีดำกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับกระจกไล่ฝ้ามาให้ ที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีไฟส่องสินค้ามาให้มาพร้อมกับถาดรองให้อีกด้วย ริ้วรอยต่างๆไม่มีเลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถไม่ให้ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้ครบกระจกไล่ฝ้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลัง ติดเดิมแท้จากโรงงานมาให้ ตัวนี้เขาได้ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างมาให้พร้อมเลย สปอยเลอร์เขาก็ติดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้มาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังกันบ้าง และยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางบริดจสโตนแม็กลมดำแม็กขอบ สิบห้า มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย มือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานตัวล็อกเด็กมีมาให้ครบเลย มือจับด้านหน้าของเขาสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกัน พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับคันนี้เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ แผ่นเพจเช็คได้เลยจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เต็มๆเลยนะคะ ใครที่มองหาตัวท็อปอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันเลขไมล์น้อยๆผ่อนถูกๆ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นตัวพรีเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย กับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ได้รถครอบครัวแล้วก็ได้ตัวออปชั่นเยอะแบบนี้ไปเลยไปเลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยเช็คค่าแบตเตอรี่ให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนให้ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง พันสองร้อย ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะคะก็ไม่ไม่มี นะคะ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยสำหรับคันนี้นะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไป มีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะพิงอยากให้ลูกค้าดูในส่วนของคันนี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ได้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้ ถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอะไรก็ได้ที่เกินปีนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีราช้าหรือติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้ขอรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเอง ต่างจังหวัดออกได้ พิงมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไป พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ